ให้ทุกคนที่มาเนี่ยจะว่าไม่อะไรก็ตาม ให้สวดมนต์โดยเฉพาะอิติปิโสพุทธคุณอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเนี่ยสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกเนี่ยแล้วก็สุปฏิปันโนสาวกสังโฆเอานโยปาวนโยทักขินโย ให้โยมสวดวันละสิบเก้าจบ โยมสวดวันละสิบเก้าจบเสร็จแล้ว ทั้งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเสร็จเสร็จแล้วก็สวด อะไรที่โยมจะสวดสวดไป ธรรมจักรก็ได้ ยิ่งดีเสร็จแล้วก็ กรวดน้ำ ทุกวัน นะถ้าบ้านถ้าสวดให้บ้าน ก็ให้บ้านเนี่ย ตอนค่ำนะไปจุดธูปที่ประตูบ้านที่เข้าหน้าบ้าน เทียนได้สองเล่ม จะไปกรวดน้ำตรงประตูนะแผ่บุญไปเผื่อผีเผื่อเปรตที่เขามาขอส่วนบุญเรา เขาก็จะได้รับส่วนบุญแม่ธรณีฝากแม่ธรณีว่า แม่พระแม่ธรณี ผู้จำบุญจำบาปผู้จำน้ำหยาดหมายทานขอนำกุศลสาร ที่ข้าพเจ้าได้ทำนี่แผ่ไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้องผีเปรตอสุรกายสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรว่าไป เสร็จแล้วก็กรวดลงไป หลังจากที่โยมสวดนั่งกรรมฐานภาวนาเสร็จแล้วโยมก็ไปทำ สวดพุทธมนต์เนี่ย ปริตะนี่แปลว่าป้องกัน มันจะป้องกันพยันอันตราย ไม่ให้มีภัยอะไรเข้ามาแผ่วพาน ถ้าใครไปไหน อย่าลืม เอาคาถานี้ใครใครจำได้ก็จะครอบตัวเองซะก่อนไปนอนโรงแรม ไปนอนที่เกาะไปนอนที่ไหนรีสงรีสอร์ทโดยเฉพาะอย่างสมุยนี่ก็ตัวร้ายเหมือนกันนะแต่มาก็ไปเจอมาแล้วสมุยเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะโยม สวดพระคาตั้งนะโมสามจบเนาะก่อนนอนนะ แล้วก็ ว่าอย่างนี้ อิทธิอิทัง พุทธัง อาราธนานังคุณังบังรอบครอบไว้ซึ่งตัวกูว่าอย่างนี้เลย อิทธิอิทัง ธัมมังอาราธนานังบังรอบอิทธิอิทังธัมมัง อาราธนานังคุณังบังรอบครอบไว้ซึ่งตัวกูอิทธิอิทังสังฆัง อาราธนานังคุณังบังรอบครอบไว้ซึ่งตัวกู ครอบตัวไว้ เสร็จแล้วก็ครอบห้องซะ อิทธิอิทัง พุทธังอาราธนานังคุณังบังรอบครอบไว้ซึ่งห้องนี้ ธัมมังบังรอบครอบไว้ซึ่งห้องนี้สังฆังบังรอบครอบไว้ซึ่งห้องนี้ ไปเถอะไม่ต้องกลัว ไม่มีแล้ว